ซึ่งกูกำลังเกิด
เดี๋ยว โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันเซ็ตน่ารักจังวะ
ผู้ถูกเลือกเพื่อน
เฮ้ยมันน่ารักมากอ่ะเฮ้ยหมวกมันเข้ากันมากเออหมวกไอ้
ผู้ถูกเลือก
มาแล้วคน
ไทย ไปพวกเรา
ไปสวัสดีครับพ่อก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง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 อย่าเพิ่งไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราปิดไมค์ให้
ไป
เดี๋ยวไม่มีการเลยด้วยไอ้เป็นโพสไอ้
อืม
ได้
ไอ้คนเทคเดอะพิกเจอร์มีคนนั่นน่ะ
อ๋อทูเทค
เรียงกันเลยเพื่อนมา
เอออยู่เรียงกันเลยไหม
เฮ้ยมันมีไอ้เนี่ยมันมีเนี่ยมีหมอมันหมอมันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหมอเว้ยมันคือไอแพทเขาคือไอแพท2ครับผม
พาร์ทสอง
ไอแพทก็จะฆ่าเรา
ทำไมวันนี้กูปิงขึ้นวะ
อ๋อแล้วมึงรู้ทำไมปิงขึ้น
พูดผิดอี
โหลย
ปิงขึ้นนี่ระวังเลือดหมด
มัน
เฮ้ยโอ้โห
ทำไมวะ
ไม่คน
ทำไม
แม่งโดนปิงไงดูดเลือด
คนละปิง
คนละปี
กูยิงมามึงเลยเพื่อน
โอ้
แกบอกเขาทั้งแม่เลยแต่
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่ Power Ranger มันต้องไฮเทคมันต้องใช้แมชชีน่าดิวะ
เออแมชชีน่า
เอาไหมล่ะ
แต่ละคนนี่ใช้ปืนตักกันเฮ้ยครับโบ
อ่าดิ
เอาไหมล่ะ ไปที่หน้า
ทำไม
โอ้ยไอ้เหี้ยหน้าตาแม่งเหมือนกันหมด
เดี๋ยวกู
ไป
แมชชีน่าดิวะแมชชีน่าแมชชีน่า
ไอ้เค สปายสปาย
เราโดนแคมป์ทำไมเราทำอะไรนี้ได้อีกวะไม่ได้
เออ
ไอ้พวกนี้เป็นคนพวกที่แบบคนไทยเกลียดนะเว้ย
อ่ะ
ทำไมวะ
ทำไม
โอ้
โอ
กูขอโทษกูไม่เล่นละ
เดี๋ยว
เงียบแล้วขนาดนี้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมึงเล่นมุกเหรอเดี๋ยวกูไม่
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กู
รู้มึงเล่นมุกไอ้สัส
เมื่อกี้กูว่าถ่าย เมื่อกี้กูว่าถ่ายเอาไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย
ถึงปุ๊บ
เฮ้ยกูแหลก
เฮ้ยหมอ
มันยิงกูโดนได้ยังไงวะ
เบอร์สไนอ่ะหมอเบอร์สไน
กูอยู่หลังกำแพงแท้ๆไอ้เหี้ย
อะไรนะหมอขอเบอร์สไนไอ้เหี้ย 098
หมอเบอร์สไนไม่ใช่คอม
เอาละ
กูโดนสปายจิ้มหนัง
แต่แม่งก็02357อยากโทรมาอีกอะ
โอ้โห เหี้ย
0 3 02357อยากโทรมา ออกอากาศไม่ได้อู
บอกแล้ว Power Ranger ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเรา
เรียนกัน
ก่อนที่จะไปด่านต่อ
ไปหา
โดยพลังของก็อดซิลล่า
ไป โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพลังแห่ง หมู
เดี๋ยวกู
เงินทอง แม่ง
ไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหเลเซอร์แม่ง
เลเซอร์
ซูมกันอยู่3คน
แม่ง
เอื้อ
ดาวมันดาว
ไม่ เฮ้ยนี่ปืนพ่อกูเก็บแป๊บ
ลูกมันเลว
ไม่นะ พี่น้องข้าตายหมด
ทำไมมันตายกันไวจังวะ
พี่น้อง
โอ้แล้วดูแมชชีน่าหล่นกัน
ไอ้เหี้ยทำไมพวกเราไม่ติด MVP วะอะไรวะ
กูติดว่ะว้า
แพท แพทแพทอีกเดียวอ่ะวู วูด้วยวูได้โบได้โบ
อะไรวะเตะแม่งดิ
บอกแล้วบอก
วู
เดี๋ยว
แม่งนี่แม่งนี่
บอกแล้วอาบิเกลแม่งโหดเนี่ยหนัง
แม่งนี่แม่งนี่แพทตันแพทตัน
What the hell is that?
มีอะไรแพทตันเลยเนี่ย
โอเค เดี๋ยว <laughs> มึงเอาจริง ข้อหาอะไรแป๊บนึง
ตายเนี่ย
โอเคระวังไม่เขาเตะมึงคืนนี่มึงหยุดเลย
อะไรวะ
sniper 5 ตัวโอ้โหบ้ามัน
อะไรวะ sniper พวกเราแค่3ตัว ฝั่งนั้นแม่ง5ตัวเลยวะพวกเราอันตรายจริง
ไอ้สาม
แค่นี้ก็อยู่แล้ว
ไม่ทีมกู5 ตัวไอ้เค เฮ้ยกูเจอสายซุ่ม
อะไรสายทุ่ม
เจสันเนี่ย
มาดิเจสันนี่อ่ะ
เฮ้ย
เสร็จที่ไม่พังวะ
รู้ไหมทำไมผู้หญิงแม่งถึงต้องใส่ส้นสูง
ทำไมวะ
ทำไมวะ
ช่วงนี้มันอากาศหนาว
เพราะว่า
เพราะว่า
ตัวหด
จดแฟบ
ไอ้สัส ไม่ทันหรือว่ามึงไม่หาวะไม่ทันหรือไม่หา
ไอ้พวกลาย
ไม่ทันหรือไม่หา
ทัก
คิดไม่ทัน
ก็ตัวมันหดไงมันก็เลยต้องใส่รองเท้า
คิดไม่ทัน
อ๋ออยากสูงว่างั้น
เข้าใจป่ะ เออตัวมันหด ไอ้เหี้ยมุกกูมันในนี่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คือกว่ากูจะทำความเข้าใจ
มันแบบ ไอ้ กูจะได้ฉายาแบบมุกแป๊กหรือเปล่าเนี่ยกูจะได้ฉายามุกแป๊กไหม
กูต่างหากต้องได้ฉายามุกแป๊กไอ้เหี้ยมึงลองให้กูเล่นดูไหม
เออ
หมาอะไรแดกได้
อะไรวะ
หมากระทุ
อะไรวะ
อันนี้เงียบของจริงเหี้ย
เฮ้ยมึงเล่นอะไรมึงเกรงใจพวกกูหน่อยนะเว้ย
เอ้ยทำไมไม่ยิง body shot วะ
มึงรู้ป่ะเวลาเจสันผู้ชายมันรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไหม
ไอ้เหี้ยโทษนะ
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรวะ
เจสันบอนฮี
What the fuck
What เจสันวอเตอร์เลยนะ
บอนฮี
วัน
บอน
วันฮี
นี้วันนี้
ฮี
เป็นไงเป็นไง
ใจเย็นผู้หญิงอยู่ในคอสองคน
<laughs>
เป๊ะ
นั่นเอง
ไม่ไปอีกรอบเหรอ
ไอ้เป๊ะ
อะอะไร
กูว่ากูเล่นมุกควายแล้วนะเจอนี้หนักกว่าวะ
ตอนสุดท้ายเป็นไง
ไม่ใช่ไงกูบอกแล้วว่ามึงอยู่ในคอนี่มึงฝันร้ายแน่
เป๊ะ ไอ้เป๊ะ
อะอะไรเรียกกูทำไม
เอาจริงๆบางทีกูไม่ได้เล่นมุกควายหรอกแต่ว่ามุกกูฉลาดไปมึงไม่เข้าใจไง
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ว่ะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้พูด
ไปให้เลย 10 กะโหลก
เพื่อนเพื่อนแป้พูดทีนี่ frame rate เหลือ6เลย
<laughs>
frame rate เมื่อกี้กูเหลือ6เลยเฮ้ย
คำพูดข้ายิ่งใหญ่สินะ
เอาไปเลย10 กะโหลก
แต่มึงมันหัวควย
เพิ่งเข้ามาประเทศไทย
ปืนนี้ ปืนนี้ไอ้บอลปืนนี้
ไหนเราขอดูหน่อย
กูไม่มี
มึงไม่
กูไม่มี กูไม่มี
นายไม่
สิบ
นาย นายแม่งอ่อนว่ะนายแม่งอ่อนมาก
ฟัก
งั้น
เอาอะไรดีเพื่อน
ใครได้บริจาคปืนนะให้กูที
บริจาคปืนโอ้โห
เอาจริงดิ
เฮ้ยกูล้อเล่นนะอันเนี้ย ไม่รู้เดี๋ยวกูอยากเล่นกูไม่ได้
เลยรอ
อ๋อบริจาคให้กูหน่อยบริจาค
เล่นทั้งนี้ มึงจะเช่าใน
เอาบาซ่าบาเก็บมาเออเอามา
เดี๋ยวใจเย็นเนี่ยตอนนี้กู
เล่นไรเฟิลเล่นไรเฟิลเฉยๆก่อนก็ได้
ใจเย็นที่หน้ามึงดิ
เล่น
ไม่ เดี๋ยวแพทนี่ไง เดี๋ยวแพทมาเอามาให้กู
กลัวมันรวยเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
แม่ง
อะไร
ขอกู
กลัวมันรวยเหรอ กลัวมันรวยเหรอ กลัวแพทรวย
มันรวยไอแพทรวยไอแพทไม่มี
เป๊ะเป๊ะ
อะอะไรเรียกกูเหรอ
แฟนกลับ
เดี๋ยวดิ รอก่อนดิ
เอาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยว
เอามา
เดิน
สามผมนะ3 2 1กด ไอ้บอส
กูแหลก
แหลก
โทษ
อาการคนแหลกเฮีย
มึงดูเขามึงดูแล้วไหนเหี้ย
ไอ้บ้า
โอเคโอเคหลังจากที่ผมไปตรวจสอบความแหลกแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าผมเปิด Sony Vegas ทิ้งเอาไว้ซึ่งมันทำให้ผม
แพทโดดหนังโป๊ะ
โดนน้องโป๊ะ
ไม่กูไม่เป้เรา
เดี๋ยวนี้เขาดูออนไลน์กันแพทมึงโหลดทำไมวะ
เดี๋ยว
เก็บไอ้กูสิวะ
เดี๋ยวนี้เขาดูออนไลน์กัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เขาดูออนไลน์กัน
ไม่ใช่ละ
เออโซเจอร์อยู่ข้างหลังไม่ใครไปเช็คเลยเหรอ
แพ้มึงก็ต้องเล่นต่อไป
เฮ้ยไอ เคเดี๋ยวมึงใจเย็นก่อนไอเคมึงส่งเทรดมารัวๆขนาดนี้เหรอ
ถ้ามึงอยากแพ้มึงต้องเล่น
ไม่เย็นแล้วร่างกายกูอยากปะทะ
มึงอยากได้อะไรสรุปฮะ
เดี๋ยวมึงเป็นทนายมึงตายไปได้
บาซ่าบาซิล
บาซ่าโอ้โห
เกะกะผมเนี่ย
บาซ่านี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง
ทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอลเนี่ยทีมฟุตบอล
เออ
บราซิล
มีนะบาซ่าทีม
บาซ่าก็มี
เออ
ดูบอลไปเนี่ย
แต่คล้ายๆนักมวยปั้มบอกว่านั่นมันบาบิต้า
แพ้
ไอ้สัตว์เหี้ย
โอ้โห
แตก
กูยังไม่รู้จักเลยว่าเป็นใคร
ไอ้ใช่ขนมที่มันเป็นขนมเล็บป่ะวะ
นั่นมันอะไรวะ
ปาปริก้าแฮ่
เอ้ยถามหน่อยไอ้ขนมที่มันอะไรวะที่มันแบบเวลาเรากินเราชอบเอาไปสอดเข้านิ้วแล้วมัน ค่อยๆแทะไม่ใช่ปาปริก้านะ
อะไรนะ
อะไรวะ
คอนเน่
เออใช่คอนเน่
ชอบแย่รู้เหรอเราฮะ
กูชอบเอาสอดเข้านิ้วแล้วก็แดกแดกแดกบางครั้งก็อมเล่น
ว่า
มันเป็นความสุขส่วนตัวแพท
โรคจิตเราเนี่ย
ไอ้เป๊ะ
ว่า
โอ้โหมันยิงตะขาบ
เต็มหน้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขี้ กูฟอก
ขี้เต็มหน้า
โอ้โห body shot
รู้สึกรสชาตินี้ไม่เคยริบรอง
เพื่อน เพื่อนรวมตัวก่อนดิเรามาเปลี่ยนแผนกันก่อน
ใช่ Killer Queen
Killer Queen what the fuck ไอเค
มึงจะฆ่าพระราชินีทำไมวะพระราชินีทำอะไรมึงเนี่ย
นักฆ่าราชินี
แบบบน
ข้างล่างมีเดโมอยู่ข้างล่างบันไดอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงไม่เกรงกลัวกูเลย
ตีมัน
ยิงมันนะคุณพบยิงมันยิงแม่งเลย
เฮ้ยกูโลกกูจับไปกูโลกแป๊บกูโลก
เจ้าไม่เกรงกลัวข้าเลยหรือ
เฮ้ยโอ้โหอู้เอี้ย
<laughs>
ยิงยิงไม่สู้สู้ยิงโป้งอะไร
Heavy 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 heavy
อะไรอะไรอะไรโป้งอะไรอะไรอะไรโป้งโป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาเดโมล่วงอีก
เอาบ้าอะไรมากัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้อยู่
นี่แจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์เอาคือแจ็ค
โอ้ยอย่าแลกอย่าแลก
แจ็คเจ้าตายแล้ว
แจ็คตายยักษ์
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
มาส่งมา
กูจะให้กู
บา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 นาน่าบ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 า
เอาดาบมันมาด้วยแพทดาบมันมาด้วย
ฮะดาบอะไร
ดาบไอชาฮาร่าอะไร
มึงเห็นกูเป็นคลังเก็บแสงเหรอคลังแสงเหรอเหี้ยมาขอกูขนาดนี้
เออเว้ยแพทกูเช็ค backpack มึงประจำแพท โอ้ยมึงยังรวยแพทมึงดูดิมึงมีแฟนคลับมากมาย
ถามก่อนว่าเขา ถามก่อนว่า
พูดเหมือนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้แม่งพูดเหมือนสโลแกนขนมอบกรอบเลย <laughs> มีแฟนคลับมากมายให้คุณได้ลิ้มลอง
บ้า
แพทชอบกินหอยอ่ะ
กูชอบมาก
แล้วหอยไม่เอาแพท
หอยแครงกูชอบแดกหอยแครง
อ๋อ
แล้วหอยมันไม่อยากได้แพทว่ะเพราะนั่นมันเล็กไป
มันใช่
อ๋อปากกูเล็กไปใช่ไหม
โหดร้ายมากชีวิตนี้
ปากกูเล็กไปใช่ไหม
ปากเล็ก
มึง กินแบบไม่ได้จ้ำซอสไงฮะ
เฮ้ยจำซอส น้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้ำชื่อจ้ำแปลว่าอะไร
ไม่รู้
จ้ำแปลว่าจิ้มเลย แห่ไอ้เหี้ยแม่ง
ภาษาลาววันละคำ
อีสานลาวอะไรเหี้ยแม่ง แพ้ตั้งแต่เราเล่น Power Ranger หรือเปล่าไม่อาจจะมีพลังมันอาจจะมีพลังซ่อนอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เข้าใจปะ
อันติ
หน้าเว้ย
<laughs>
มึงรู้ป่ะเราใช้ปืนนี้ด้วยกันเรามีท่าไม่ตายแล้วเว้ย
ถ้าตายคือ
ชาด้วยกันสามคน
ยิงชาด้วยกันอ่ะสามคนอ่ะนั่นอ่ะพลัง
เยี่ยมวันนี้กู
อะไรวะแพ้มาตายอะไรตรงนี้คิดถึงกูเหรอ
กูคิดถึงมึงไอ้เค
โอ้ยไอ้ประชด
หวังว่าคงไม่มีสาววายมาจิ้นนะเฮีย
ไป
แปม
แต่เฮียมาก
เสียงเฮียมาก
กูอาจจะเป็นคนพิมพ์เองก็ได้เฮียใครจะไปรู้
เข็นรถเข็นมูโยเกีย
เข็นอยู่โอ้ยเฮียตาย
ของอันแอกหาย
Power Ranger we lose
I will love you
I will love
I will love you Fuck that
ความหามีความเสี่ยงโปรเจกต์จักรยานอีกออโต้ดักอีออสอีออสในการรับชม
การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้เกียร์ออโต้ในการรับชม โอเคหันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามาให้กล้องหน่อย
ไม่อะไร เฮ้ยต่อยแม่งดิต่อยแม่งดิ
เฮ้ยนักเลงแค่นักเลงไหวแล้วไม่อยู่แล้ว
แม่งมี killer queen ไอ้นี่ banana killer
Banana killer
กล้วยนักฆ่า งงแป๊บ ต้องการอะไรหรือเปล่า
นักฆ่ากล้วยกับนักฆ่าราช
ต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าต้องการอะไรเป็น
กล้วย ต้องการกล้วย
นักฆ่ากล้วย
ต้องการกล้วย
แต่จะไดเอทอี ต้องแต่จะไดเอทอยู่ไม่อยากกินกล้วย
<laughs> กล้วยมันทำให้อ้วนได้ด้วยเหรอวะ
ว่าแม่งกินกล้วยเนี่ยแม่งหอมเลยอร่อยด้วย
เฮ้ย ตาเยอะนะเว้ยกล้วยระวังด้วย
โดยเฉพาะท่าอมเนี่ยเออจริงๆ กล้วยเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างมีน้ำตาลเยอะนะ
เออน้ำตาลเยอะน้ำตาลเยอะ แต่ว่ากูแดกทุกวันเลยอ่ะ
แต่กูกินทุกวัน
เหมือนกัน
อร่อย
อ๋อ
เลยไหมอร่อยเฮ้ยมันอร่อย
เฮ้ยเราต้องชนะดิว่า Power Ranger โชว์พลังให้มันรู้ว่าใครเหนือ แล้วก็ใครใหญ่
support เลยดิ
มึงไปแคปดิมึงกล้าปะไรบ้า
ด้วยเปลี่ยนตัวอยู่เรื่อย
<laughs> กู cap อยู่เนี่ย sentry หนึ่งเครื่องไอ้เหี้ย
มึงเล่น snipe มึงเล่น snipe เป็น offense เลย
โอ้โห
มึงเล่น snipe เป็น offense เลยป่ะแม่ง snipe กี่ตัวทีมเรา1
บานาน่า
2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอนับจำนวน snipe ก่อน7ตัว
มึงดูดิมึงดูดิ
กด tab ดู
โอ้ยหมอแล้วเว้ยหมอแล้วเว้ยหมอแล้วเว้ย
เฮ้ยหมอแล้วหมอแล้วหมอแล้วโอเคโอเค
เอามีผู้นำเว้ยเราคือผู้นำไงเราไม่ต่างกันหมดเลย
ครู
คือ Power Ranger เว้ย ต้องมีเสียงต้องมี sound นี่ไหมตรึงตรึงตรึง
ไม่ต้องซาวนั้นไม่ต้องซาวนั้นมีซาวหนึ่งกูแนะนำอยู่
ซาวอะไร
ตึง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 
เอา
รอสักครู่
ตึงอุ้ยสองตัวใส่แผ่นหลังหนึ่งคน
เออเอานี่แม่งเลยมันต้องมาพร้อมเพลงนี้เว้ย
ปิดปิดปิดเดี๋ยวนี้ ปิดไอ้สัตว์
แม่งจะเอาให้ได้เลยเว้ย
ไม่ เว้ยแม่งไม่ใช่ช anel กูอยู่แล้วนี่
ยังดีนะเว้ยกูไม่เปิดเพลงเรนเจอร์อ่ะ
เฮ้ยเคมึงได้ค่าจ้างจาก channel นี้นะ
ฮะ
เออ
เออใช่สองคีย์กูอืม
การใช้แบ็คบอลนี่มันยากกว่าที่กูคิดซะอีก
ก็ไม่ ได้ยากอะไรเลย
โอ้โหแค่มีแค่อยู่3นัด
โอ้ สามนัดแต่มึงดูดเลือดปะวะ แล้วมึงคิดว่าปืน snipe กูเนี่ยฆ่าปุ๊บได้เลือดปะหรอไอ้สัส
ได้ดิ เนี่ยกูเป่าให้แล้วเนี่ยกูเป่าแต่ให้แล้ว
ถ้าฆ่าได้มันได้เลือดก็ดีดิ
ป๊อปแล้วมึงถอยห่างหนีทำไมล่ะไอ้แพทพวกกูก็ไม่ได้เลื่อนเหมือนเดิม
กู
ตรุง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 
ไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนก็เจอแต่ snipe มา
เขาเรียกว่า snipe everywhere
snipe everywhere ถ้าเป็นในเคาน์เตอร์ป่านนี้แม่งออกทั้งเซิร์ฟแล้ว
snipe everywhere
ไอ้เหี้ย
He fucked up
ไอ้แกเบอร์หนึ่ง
ถ้าในเคาน์เตอร์ของผมว่าไบออฟพี
by of Pete
ถือ AWP ทั้งทีม
ทำไม
กู
เฮีย
get by of Pete ต้องเป็นภาษาไทยนะ by of Pete ด้วยนะ Pete Pete ไม่ใช่ Peace นะ
เพื่อนเคยโดนนะเว้ยผมไม่ยอมซื้อเอาให้มันแม่งโดนแบนเลย
Pete by of Pete
คือโดนเตะออกจากเซิร์ฟไอ้เหี้ยโคตรห่า
นั่นน่ะ
บ้าโหดร้ายมาก
scout ตัวเดียวยังยิงไม่โดนเลย
โดนเตะออกจากเซิร์ฟไม่พอโดนแบนจากเกมด้วย
ข้อหาไม่ซื้อให้ใช่ไหม
โดน kick
เออห่า
ถ้าโดน kick อะมันจะโดนเตะออกจากเกมแล้วมันจะโดนแบน
ไม่ได้แดกกู
Heavy มาเพื่อนผม Heavy
ลูกหอนะปีข้างในดิ
เฮฟวี่มา ทำให้เลือดลดแป๊บ
MVP of the game
Play of the game เดี๋ยวเกม
Easy นี่มึงเพิ่งเข้าเกม
What the fuck เพิ่งก็คิด
เปลี่ยนชื่อเถอะกูว่าเปลี่ยนชื่อแบบสไตล์แต่ละคน
สไตล์แต่ละคนนะ ยังไงอะประมาณว่ายังไงเปลี่ยนชื่อสัก
หืม ขน้อย